โอ้ยพี่ทวี ผมอยากรู้ว่าพี่ทวีจะพิมพ์คำว่าอะไรให้ผม นี่ปู่สุกตะกั่วเก่าดูง่ายๆเลย สามองค์ สี่องค์ ผมอยากจะบอกว่าพระชัยปู่ยิ้วบางแขมนะให้คุณไปเปิดดูเลย โอ้ยสิบปีที่แล้วก็สามหมื่นกว่าบาทแล้วถ้าพูดถึงพระชัยปู่ยิ้วบางแขมไม่มีของให้เห็น ก็ต้องบอกว่า นะ ถ้าให้ถ้าให้ฐานนี้ไปนี่ เนี่ยถูกใจนักสะสมเขาล่ะ ถ้าผมยกฐานนี้ให้ไปนะ ก็ต้องทำตามกติกานะ ฐานนี้ใครเอากล่องเนี้ยนะขอห้าหมื่นแปดผมอยากจะบอกว่าใครปิดปุ๊บเนี่ย ผมซื้อต่อเลยหกหมื่น
ปิดห้าหมื่นแปดคุณอาทวี
เรียบร้อย ผมอยากจะบอกเลยว่าปิดปุ๊บได้อยากซื้อต่อหกหมื่นเลย เริ่มกันเลยนะครับ นี่ ปิดตาทองแดงเถื่อน นะฮะปิดตาทองแดงเถื่อน นี่ซึ่งตอนเนี้ยเรารู้แล้วว่าเป็นปิดตาถูกป่ะยาคูคำดีเมืองลาว แฟนเพจสปลาวขอเสียงหน่อย ปิดตาเมืองลาวองค์หนึ่งหลายหลายหมื่นถึงเป็นแสนนะครับ
องค์เดียวพอที่เหลือแถมคุณคุณพี่ธรรมนูญปิดมาไม่ทันนะจ๊ะคุณอาทวีได้นะครับชุดนี้ห้าหมื่นแปดพันบาท
อันนี้ว่าจี๊ดไหม จี๊ดป่ะอ่ะไม่เป็นไรนี่จัดไปกับปู่บุญ จี๊ดไหม
จี๊ด
ผมเอาผมเอาปู่บุญให้นี่เลย
อืม
อันนี้พอเดิม
อืม
นี่ ปิดตาพอเดิม นะฮะ คู่นี้เอาถูกๆพอเอาแบงค์ เอาหมื่นห้าพอ เอาหมื่นเดียวก็ได้ครับ คือปิดเลยกำไรเลยอ่ะ
ใช่
เนี่ยครับ ผงคุกลัก ผงคุกลักผงคุกลักผงคุกลัก นี่ ต้องใช้กล้องสิบเบกของเจ้าแบงค์เจาะ
โหลึก
เราดูเลี่ยมนี่ผงคุกลัก
สวยจริงเนี่ย
พระมันต้องอย่างเงี้ยนะ
อืมเข้าใจง่าย
นี่
อือหือนะ บุญตาครับไลน์นี้อ่ายุคต้นใช
ไอ้แบงค์ไม่ใช่คุกลัก
่ อืมอืม
เนื้อยาปูบุญ
ใช่ คุณส่องยิ่งชัด
เนื้อยาปูบุญพี่ทวี เนี่ยพิมพ์ซุ้งประจำอ่ะพิมพ์เจ้าสัว โอ้พี่ทวีนี่เนื้อยาจินามณีปูบุญ พออีไปอีกสามองค์ นี่เฉพาะแถวบนนี่เกินห้าหมื่นห้ายัง
เกิดแล้ว
คนพี่ทวี ผงยาจินดามณีองค์นี้นี่คือชัดเจนเลย
ใช่ มีเส้นยาด้วยโหเซอร์ไพรส์ไปอีก
ยัง ผมบอกเลย นี่
อืม
อันนี้จะเป็นทายาทหน่อยนะแบงค์
อืม
พี่จะบอกให้
เก่าจริง
เนี่ย อันนี้เป็นพระนาคปก นี่ตัดออกมานะ
อืมไข่ขึ้นไง
นี่ตัดออกมาจากฐานพระรัตนะ เนี่ยพระบ้านเก่าๆชอบจัด เรียบร้อย รออะไรล่ะครับ นี่ ปูสุกเก่ากึก เนี่ยพระบ้านมันต้องแบบเนี้ย ขูบอล ปู่ทองวราโยธา อันนี้พระปู่สุกนะเนี่ย เนี่ยคุณดูตะกั่วปู่สุกสิครับ โอ้ยพี่ทวี ผมอยากรู้ว่าพี่ทวีจะพิมพ์คำว่าอะไรให้ผม นี่ปู่สุกตะกั่วเก่าดูง่ายๆเลย สามองค์ สี่องค์พี่ทวีจะพิมพ์คำว่าอะไรให้ผมกับชุดนี้ เนื้อยาเนี่ยแกะใส่ตลับทองได้เลยครับ เอาแบงค์อ่านคอมเมนต์พี่ทวีให้พี่หน่อย
ยังไม่ขึ้นครับ ดีเลยพี่ดีเลย
นักกวักพ่อมุ้ย
ชอบผงยาปูบุญสวยงามยินดีด้วยครับคุณอาทวี ผงยาปูบุญชอบไปหาพี่ทวี พี่จินวัฒน์บอก
พระดึงดูดกันไป นี่อ้าวแล้วมาดูองค์นี้
กราบขอบพระคุณครับคุณอาทวีครับ
กราบพี่ทวีโอ้
คุณอาทวีครับขอบคุณครับ
จริงๆแล้วคือ พี่ทวี ให้ใจด้วย
ได้
เชื่อใจด้วยจึงได้โอกาสนี้
สุด อื้อหือโอ้
ที่พ่อพิงมาประกอบนะ
อืมเนื้อดี โอ้โหอย่างคุ้ม มีพิมพ์เม็ดข้าวเมาด้วย
นี่
สมเด็จปู่หินไหมครับชุดนี้
พ่อพิงมาประกอบ
อ๋อพ่อเพลงบางประกอบครับ
องค์นี้พ่อพิง แล้วดูมวลสารสิ
สวยมากครับนี้
นี่ปู่ทองราชโยธา
มีครึ่งกล่องแถมครึ่งกล่องครับ
อ่า อันเนี้ยปู่หินข้างบนเนี่ยปู่หินทั้งหมด
ใช่ปู่หิน
ยกเว้นองค์นี้ เนี่ยข้างบนเนี่ยเป็นสมเด็จปู่หินวัดระฆังทั้งหมด
เนื้อเป็นเอกลักษณ์
โหแต่แคปหน้าจอชุดบนให้ผมหน่อยดิ แต่เวลาเรียงแบบนี้แล้ว เนี่ยพอเรียงแบบนี้แล้วดูเด่นเป็นสง่า
คุ้มทุกกล้องจริงๆเพลินมากครับคืนนี้
อ่ะพี่ทวีแคปหน้าจอได้เลยครับ โอ้กล่องนี้ครับเพื่อนๆ เนี่ย ปิดตาทองแดงเถื่อน สมัยก่อนเขาเล่นเป็นใต้ ถ้ามีดอกจันองค์หลายแสน ทองแดงเถื่อน นี่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเนี่ยฝั่งลาวเนี่ยปิดตาเบญจภาคีปิดตาฝั่งลาวองค์ขึ้นหลักแสนทุกองค์นะ ผมชอบองค์นี้มากเลย เห็นปะถ้าเลี่ยมโบราณเลี่ยมเงินเข้ารูปแบบนี้แท้ทุกองค์ ชุดต่อไป แอดมินแยกแพ็คดีนะลูก
เหมาอีกชุดครับดูเพลินเลย
เอาถุงนี้เอาเนี่ยเนี่ยเอาหมื่นห้า
ถุงนี้เอาหมื่นห้าครับ
เป็นถุงที่ เดี๋ยวเวลาถ้าเกิดว่าผมไม่แบ่งอ่ะเดี๋ยวเขาจะถามว่า คนเนี่ยให้มาก็ถามว่าทำไมไม่เอามาแบ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาหมื่นห้าครับชุดนี้ ปิดหนึ่งหมื่นห้าพันพี่ธรรมนูญบุตรดี
โอ้พี่ธรรมนูญบุตรดีได้รายการนี้ไป นี่ อันนี้เหรียญ นะฮะพระเปี่ยมก่อหลัก อันนี้เหรียญพระกูนวมวัดอนง นี่ด้านหน้าเป็นยันหยินหยาง นะครับ อันนี้เหรียญ วัดพระเนินภู นี่อันนี้เหรียญพระหัวพระเนินภูศูนย์หนึ่งสวยๆเหรียญละสี่ห้าพันแต่สุดท้ายท้ายสุด แบงค์กรีด
อืม โอ้ย เกรงโต อือหือกรีดเลยโอ้อันนี้ทำไมไม่ทิ้งไว้ลงมั้ง สุดยอดครับอาจารย์สมเด็จเลยเก่าใช่ครับเก่าครับพี่ โอ้โห ใครได้เนี่ย พี่ธรรมนูญ อือหือ เสียดายเนี่ย
ไอ้แบงค์บอกเสียดาย
สุดยอดเลยครับโอ้โห ใช่ครับหกชั้นอกตันบางท่านก็จะเรียกนักเลงโต แล้วแต่จะเรียกนะครับนี่
นะครับไฮไลท์ของค่ำคืนนี้ อยู่ที่องค์นี้ พระที่ไหนครับผม
กิ่งที่หายากมากๆ
นะครับ นี่ ผมเชื่อว่า ถ้าพูดถึงพระกริ่งถือบัวนะ เราอยากให้มียันนะ ด้านหน้าหรือไม่ก็มีบัวด้านหน้าบัวฟันปลา เพราะสองสำนัก ที่ขายได้แพงมากๆคือปู่ดีวัดเหนือและปู่ยิววัดบางแขม นะ
พ่อหยิวกิ่งยอดนิยม
กิ่งถือบัวหลวงปู่ยิววัดบางแขม นี่คือพระกิ่งยอดนิยมอันดับต้นๆของวงการและของจังหวัดนครปฐม
เนื้อดูง่ายเลยครับ
อย่าว่าแต่สวยแท้ก็ไม่เจอมาหลายปีแล้ว แล้วองค์นี้แท้และสวย
พี่อาร์ตปทุมสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับองค์นี้แท้และสวย
ยอดนิยมที่สุด
ประเด็นคือแท้อย่างเดียวก็หาไม่เจอแล้วนะ แล้วนี่แท้และสวย หูตากระพริบ แล้วเนี่ยผสมจนเนื้อจะออกเป็นสำริดอยู่แล้ว ไม่เจอนะไม่เจอมานานแล้วคนจะมาพิมพ์ขอพระพ่อยิ้วบางแขมผมเยอะมาก แต่ไม่เคยหาให้ได้เลย วัดบางแขมยอดนิยมที่สุดแพงที่สุดคือเนี่ยครับกิ่งถือบัวกิ่งใหญ่ถือบัวนะหน้าเป็นยันนะ
สวยจริงๆครับ เนื้อดูง่ายเลยครับอาจารย์นะ ประมูลเลยครับพี่พิพัฒน์ชูชาติ
ใครรู้จักมั่งดีกว่า
พี่พี่ท่านใดรู้จักบ้างครับ
ถ้าเอ่ยชื่อเพราะยิ้วบางแขมเนี่ยทุกคนคุ้นชื่อแต่วัตถุมงคลของท่านทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นเพราะไม่มีเหลือในวงการให้เห็นกันแล้ว มันสุดนะผมบอกเลยสุดนะ
ใช่พี่
เนี่ยสำหรับกิ่งยอดนิยมของวงการเนี่ยโดยเฉพาะจังหวัดนครปฐมเนี่ย แพงกว่ากิ่งเพราะเงิน
อืม
เออต้องบอกนะแพงกว่ากิ่งเพราะเงินเป็นรองแค่กิ่งปู่บุญนะ
พ่อยิวใช้แทนพระชัยวัดหลวงปู่บุญแพงๆได้เลยครับ
ท่านเป็นศิษย์สายวัดสุทัศน์
อืม โอ้
เป็นศิษย์สังฆราชแพร
อืม ชัดเจน รู้จักเหนียวสุดๆกริ่งในตำนาน
นี่ แน่นอนเพราะบางแขมมีดงนักเลง
อืมนักเลงจริงนักเลง
บางบางแขมมีดงนักเลง
ผมใช่ไหม ดุด้วย ถือทั้งบาทถือทั้งวัวสุดยอดครับ
นี่รายการสุดท้ายค่ำคืนนี้
กริ่งวัดบางแขม
แท้ๆนี่ไม่เจอมานานมากๆแล้วครับ
พ่อยิ้วใช้แทนพระไทยวัดปู่บุญแพงๆได้เลยครับ
ก็เป็นรองแค่ นะ พระชัยปู่บุญน่ะ แพงกว่ากิ่งเพราะเงินมันจะหอมอ่ะ
ขอถามพี่โอ๊ตคำหนึ่งครับทำไมพระแท้ดูง่ายจัง
ครับเหมือนกัน เนี่ยมันคือคำตอบว่า
อืม
พระแท้ถ้าดูที่ความเก่าดูธรรมชาติมันดูง่าย
อืม
นะครับ
พี่มีบอกปิดสองหมื่นพี่พรบอลเล่บอกปิดสองหมื่นห้าโอ้โหพี่พิมพ์คำว่าเริ่มยังเนี่ย
ยัง
โอ้ใส่ราคากันมาเต็มเลย
คือต้องบอกว่า วันนี้ได้มีโอกาสเจอแท้และที่พีคคือสวยสวยมาก เพราะเนื้อเนี่ยหล่อออกมาได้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 เข้มข้นมากๆเหมือนจะเป็นสำริดก็เลยสวย สองนาที
สองนาทีเปิดแรกมาเวลาเดินจ้า
คุณไปเปิดหนังสือองค์พระปฐมเจดีย์เล่มใหญ่นะเล่มที่เล่มเป็นหมื่นนะนะพระชัยปู่ยิ้วนี่โอ้โหนี่คือ นะเป็นรองนะพระชัยปู่บุญ
มาแล้วครับเปิดแรกขึ้นมาแล้วหนึ่งหมื่นบาทโอเค มาที่หนึ่งหมื่นบาทครับเปิดแรก
พี่วิริยะ ช่วงนี้ยินดีต้อนรับนะครับ สู่ครอบครัวสันขวาน เราจะเห็นหน้าแฟนเพจใหม่ๆที่ชื่อนะ แบบไม่ค่อยคุ้นหู
ใช่
ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวสันขวานครับ
มาที่สองหมื่นบาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย มาที่สองหมื่นสองพันบาทครับ
คุณรู้ไหมว่าพระชัยปู่ยิ้วเนี่ย ปรับไม่มีราคากลางนะเพราะเป็นพระยอดนิยมที่ไม่มีของให้เห็นเจอก็ไม่เจอสวย องค์นี้สวย
มาสองหมื่นสามพันห้าร้อยมาสองหมื่นห้าพันบาทครับ
เนี่ยแล้วองค์เนี้ยผมบอกเลยนะเขาหล่อด้วยเนื้อเนื้อนะเข้มข้นได้ที่โอ้โหตากระพริบท่านยิ้มแป้นเลยครับ สวยแบบนี้นี่แทบไม่เห็นแล้วนะมีในรายการการประกวดพระเครื่องจังหวัดราชบุรี
อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทครับราคาสุดท้าย ผมติดตามพี่มาจากคลิปเรียวครับ
ขอบคุณครับ
อ่ามาที่ สองหมื่นหกพัน บาทมาที่ สองหมื่นแปดพัน บาทครับราคาสุดท้าย
เสียดายตังค์ไม่ได้พระสองหมื่นกว่าบาทนี่กับพระชัยยอดนิยมของเมืองนครปฐม
มา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย
ราคานี่ผมบอกคุณเลยว่า สิบปีที่แล้วยังซื้อไม่ได้เลย
ฟอร์มสวยสุดยิงยิงยิงมา สองหมื่นแปดพันหกร้อย ครับ อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันหกร้อย ครับราคาสุดท้าย
สวยกับไม่สวยราคาต่างกันนะแล้วนี่คือสวยมาก
มา สองหมื่นเก้าพันหกร้อย ที่พี่เรืองพงษ์อุดมครับ
แบงเลย
มา สามหมื่นห้าพัน บาทที่พี่นิติพัฒน์ครับ ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่นิติพัฒน์นะครับ สามหมื่นห้าพัน บาท
ผมอยากจะบอกว่าพระชัยปู่ยิ้วบางแขมนะให้คุณไปเปิดดูเลย โอ้ยสิบปีที่แล้วก็สามหมื่นกว่าบาทแล้วถ้าพูดถึงพระชัยปู่ยิ้วบางแขมไม่มีของให้เห็น บางคนน่ะเล่นพระมาแล้วนะสามสี่ปีเนี่ยอาจจะไม่รู้ด้วยว่าชัยปู่ยิ้วอ่ะได้ยินแต่ชื่อแต่หน้าตาเป็นยังไง บางคนรู้หน้าตาพระชัยปู่ยิ้วเป็นยังไงคนถามปู่ยิ้วบางแขมปู่ยิ้วบางแขมปู่ยิ้วแขมเขาถามหาอะไรเขาถามหากิ่งใหญ่ถือบัว แล้วกิ่งเนี่ยพระหล่อเนี่ยหล่อมาก็ไม่ได้สวยเท่ากัน แต่องค์เนี้ยด้วยความที่เขาหล่อเนี่ยโลหะเข้าที่ คุณดูหน้าดูปากดูจมูกดีครับ โอ้เป็นหน้าใหม่ของการที่เขายิ้มต้อนรับเจ้าของใหม่
โอ้โห พี่นิตินิธิพัฒน์ได้นะครับองค์นี้ สามหมื่นห้าพัน บาทยิงด้วย อาร์ พี จี โป้งเดียวจอดครับ
ผมขยับมาห้าพันหกห้าก็ไม่ทันแล้ว ห้าห้าพี่วิริยะพี่วิยะทรงจันทร์
ผมชอบตรงดูตำหนิไม่ได้เพราะเก๊มีตำหนิทุกจุดพี่พูดได้ตรงประเด็น
คนโดนพระเก๊เยอะเพราะว่าตำหนิครับ ผมอยากจะบอกว่าพระชัยปู่ยิ้วนะแคปหน้าจอไปหาประวัติไปหาข้อมูลไปเทียบราคาแล้วไปดูความสวยพระสวยกับไม่สวยราคามันต่างกัน
เอ่อพี่สมชาย add ไลน์ด้วยนะครับ ได้ได้ได้ add ยังพี่สมชายยังไม่ได้
พี่สมชายต้องรีบ add นะเพราะถ้าไม่ add นี่พระ
เสี่ยวจัดเลยเนี่ย
พระกล่องนั้นนี่จะไปเป็นของคนอื่นนะไอ้กล่องสองพันที่คนปิดต่อสี่พันหมื่นหนึ่งอะไรเนี่ย
ใช่ พี่สมชาย add ไลน์ด้วยนะครับบัญชีเดียวนะครับผู้ชมเปลี่ยนน้อย ใจถึงตาถึงเงินถึงยินดีด้วยครับ
โอ้องค์นี้นี่ ผมบอกเลยว่า ผมไม่ค่อย ไม่บ่อยนะที่ผมจะถือพระองค์หนึ่งนานๆแล้วก็อยากจะบอกให้เมื่อได้รับรู้ว่านี่คือพระกิ่งยอดนิยมของเมืองไทยอมตะพระกิ่งยอดนิยมของเมืองยอดแหลมหรือเมืองนครปฐม เป็นพระที่ได้ยินชื่อได้ยินชื่อวัดได้ยินชื่อหลวงพ่อ แต่เราไม่รู้ว่าหน้าตาของพระในตำนานที่คนเขากล่าวขานกันหน้าตาเป็นยังไง เป็นอย่างนี้แหละครับ หาสวยยาก แล้วที่องค์เนี้ย หล่อได้สวยเนี่ยเพราะว่าโลหะที่เขาผสมอะมันเป็นโลหะที่ผสมได้ที่พอดีแล้วเนื้ออมสำริดเลยครับ หูตากระพริบ นี่ฮะ จมูกโด่งดูง่ายๆ ใครได้ไปกดโอเคโอเคโอเคผมด้วยครับ
ยินดีด้วยยอดนิยมที่สุดครับตำนานตำนานเลยหูตากระพริบ
โอ้เพื่อนๆอ้าว นี่ นะครับ ขอโอเคสามตัว พินิพัฒน์โอเคโอเคโอเคมาแล้วนะครับ อ้าว สำหรับวันนี้ก็ ปิดไลฟ์เร็วนิดนึง รู้ไหมเพราะอะไร
เพราะอะไรพี่
พระหมด
ใช่ ดูมีชีวิตครับสาธุสาธุพักพักแย้มยิ้มนิดนิดด้วย
ผมต้องบอกว่าพระชายปู่ยิ้วอ่ะ คุณอาจจะเจอในไลฟ์ผมอะ องค์เนี้ยนะอาจจะต้องรออีกองค์ถึงห้าปีแล้วเจอก็ไม่รู้จะสวยเท่านี้หรือเปล่าที่จะมีคนยอมแบ่งปันออกมานะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณแฟนเพจทุกท่านที่อยู่ติดตามรายการ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าฝันดีราตรีสวัสดีแฟนเพจทุกๆท่าน นี่ฮะกับพระชัยหลวงปู่ยิ้ววัดบางแขมสวยๆองค์นี้ นะครับ สวัสดีครับ